และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หากท่านผู้ชมคนไหนที่ผมทำคลิปแล้วก็ไม่ชอบก็สามารถกดข้ามไปก่อนได้นะครับผม ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผม ถ้าอาจารย์ท่านใดที่ว่าผมทำคลิปแล้วไม่ถูกใจก็กดออกไปได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เราจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกรัชกาลที่เก้าพศสองห้าสามเก้านะครับผม ก็เหรียญที่นักสะสมเขาตามหากันคือพระเศียรกลับนะครับผม ไม่ใช่เหรียญปกตินะครับผม นักสะสมเขา ตามหากันพลิกแผ่นดินหากันว่างั้นนะฮะ สิบเหรียญสองหมื่นบาทว่างั้นนะครับผมราคาถึงไหมนะฮะ จริงไหมนะครับผม ก็ ไม่จริงนะครับผมราคามันยังไม่แพงอะไรมากมายนะครับผม ส่วนพระเศียรกับราคาก็ ไม่ได้แพงอะไรมากมายครับ ก็เต็มที่ก็หลักพันครับผม หลักร้อยสี่ห้าร้อยหนึ่งพันประมาณนั้นนะฮะ เห็นนักสะสมเขาตามหากันรับซื้อกันเหรียญละ สองพัน บาท เขารับซื้อสิบเหรียญ สองหมื่น บาทนะครับผม ว่างั้นนะครับผม รับซื้อเหรียญละ สองพัน บาทเป็นพระเศียรกลับนะครับผม สิบเหรียญก็ สองหมื่น บาท ว่ากันอย่างนั้นนะครับ แต่สำหรับผมก็ ไม่เชื่อนะครับผม ก็เหรียญหนึ่งก็ยังไม่แพงนะฮะ ถ้าหาก ช่อง YouTube ที่เขามีหน้าร้านใหญ่ๆ คือช่องระดับประเทศที่เขารับซื้อที่เขามีหน้าร้าน อันนั้นคือเขารับซื้อกันจริงนะครับ ถ้าเป็นช่องใหญ่ๆแบบนี้ผมจะไม่เถียงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในกลุ่มนักสะสมแล้วก็ บางช่องอะไรอย่างเงี้ยเขารับซื้อนั่นก็คือว่าไม่ถึงนะครับผมราคายังไม่เกินนะฮะ ถามว่ามีไหมพระเศียรกลับมีนะครับผม แต่หายากนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อมูลก็คร่าวๆนะครับผม ในกลุ่มนักสะสมเขาตามหากันเหรียญละ สองพัน บาท สิบเหรียญ สองหมื่น บาท เป็นพระเศียรกลับ ว่ากันประมาณนั้นนะฮะ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าพศสองห้าสามเก้านะครับผม ประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆนะฮะ หากผมพูดอะไรผิดพลาดไปแล้วก็อะไรตกหล่นไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ เพราะผมยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับผมขออภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับผม ก็หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าคลิปไหนที่ผมไม่ได้พูดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ พอดีผมทำวิดีโอกลางคืนไงครับ ก็ต้องแบบไม่อยากพูดเสียงดังไงครับ พอดีเราต้องใช้เสียงนะฮะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ ช่องผมไม่จำเป็นต้องหลอกลวงนะครับผม เหรียญไหนที่รับซื้อก็คือรับซื้อนะครับ อันไหนที่ไม่ได้บอกว่ารับซื้อก็คือไม่ได้รับซื้อนะครับผม นอกจากว่ามีราคา เออเรามาเรียนรู้เรื่องราคาว่ามันจริงไหมไม่จริงไหมประมาณนั้นนะฮะ โอเคครับ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับ ผมมาพูดในมุมของนักสะสมนะครับ ผมไม่ได้มาพูดถึงแบบในมุมพ่อค้านะครับผม แล้วก็ต้องบอกนะครับผม ผมเป็นนักสะสมมือใหม่นะฮะ ก็ตามช่องเลยนะครับผม มือใหม่ขายเหรียญ Channel นะครับผม แต่ส่วนใหญ่อะผมอยากจะขายมากกว่านะครับผมรับซื้อนี่คือนอกจากว่านานๆสักครั้งหนึ่งฮะ ประมาณนั้นนะอันไหนที่ผมถูกใจผมก็จะรับซื้อนะครับผม ก็อาจจะไม่ได้ซื้อบ่อยนะครับผม ก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ล่วงหน้านะฮะ ก็หลายๆครั้งก็จะมาประกาศรับซื้อบ้าง ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะฮะ ก็ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ
ก็ประมาณวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับผมเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาราคาไม่ถึงนะครับผมสองหมื่นบาทนะฮะสองพันบาทก็ไม่ถึงนะฮะ
และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่สวัสดีทุกๆคนเลยครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับ สวัสดีครับ